รถขุดสภาพสวยเหมือนใหม่พร้อมใช้งานต้อง P and P ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถขุดโคมัสุนะคะ พี ซี หนึ่งสองแปด ยู เอส สิบเอ็ด ค่าตัวน้อง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท คันนี้ชั่วโมงน้อยค่ะ สองพันหกสิบเจ็ด ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปชมสภาพสวยๆกริบๆของตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแท็กเหล็ก มีเกียร์ยางแบบเนียบๆเลยนะคะ มีลายหัวเจาะ มีกล้องมา สาม ตัวเลยรอบคันนะคะ ปีผลิต สองพันสิบแปด นะคะ น้ำหนัก สิบสองจุดเก้า ตัน วางเครื่องโคมัสุ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม แรงนะคะ คันนี้ไม่มี ดี พี เอฟ นะคะ โคมัสุญี่ปุ่นปิดระบบ เอส ซี อาร์ นะคะ ตัว AdBlue มาเรียบร้อยแล้วนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาทดลองได้นะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างนะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเครื่องจักรนำเข้าสภาพสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้อ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย